สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้เข้าห้องแล้ว ปิดร้านแล้ว มาฟังเพลงลุงพลป้าแตนเป็นกำลังใจให้ตัวของพี่อ้อยเอง คลิปนี้พี่อ้อยขึ้นหัวข้อเรื่องอะไรดี หัวข้อของ YouTube ยังไม่ใช่ว่า YouTube น้องใหม่ ที่เคยเป็น FC ลุงพลป้าแตนมาก่อน และก็เข้าไปฟังหลายๆ ช่องที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์ เกี่ยวกับการทำงานคดีหรือจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องของคนในครอบครัวเนาะ หัวข้อวันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าจัดนะ ไม่ใช่ว่าจัด ไม่ใช่ว่าสอน แต่อยากจะเอาประสบการณ์ของตัวเองล้วนๆ มาพูดและก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเราทำชั่วโมงนะเพื่อนๆ อย่าซีเรียส ฟังเพลงลุงพลป้าแตนไปด้วย เป็นกำลังใจให้ตัวเอง ก็อย่างที่เป็นประเด็นทุกวัน พูดเช้าเย็น เกี่ยวกับทุกคนให้ฉายาอะไรนะ แต่แต้ 200 พี่อ้อยไม่ขอให้ฉายานั้น พี่อ้อยจะให้ฉายาอะไร กรูไม่กลับ กรูไม่กลับ แล้วก็แยกแยะไม่เป็น ก็เหมือนมาดามลาเต้พูดแหละ ควย ถ้าอารมณ์ตัวกันพูดแบบนอกบ้านนอกก็คือควย ถ้าพูดภาษาศัพท์ของพจนานุกรมที่แยกแยะนะ ก็คือ ทุกคนถ้าไปเข้าการอบรมนะ เขาก็จะพูดนะคำว่า ควย กว่า ควย คิดวิเคราะห์แยกแยะ เหมือนมาดามก็พูด ประเด็นคือความอิจฉาริษยาหรือเปล่า แล้วทำให้ตัวเองวิเคราะห์พูด พี่อ้อยมาคิดแค่ว่า คนที่กล้าวิจารณ์คนในครอบครัวของตัวเองได้ แม้กระทั่งพูดให้พ่อกับแม่ แต่แม่ไม่พูดหรอก เพราะแม่ยังอยู่กับน้องอยู่ แต่ตอนนี้แม้กระทั่งพูดให้พ่อคีตาเนาะ เราจะไม่ขอเอ่ยชื่อ แต่ถึงจะไม่เอ่ย พี่อ้อยก็เน้นนะ พี่อ้อยไม่ได้ด่านะ น้อง น้องเรียนมาสูง น้องออกมาไลฟ์สดบอกทุกคนว่าน้องเรียน ครู บวชเรียนด้วย แต่ทำไมการบวชเรียนของน้องมาหลายปี จนจบปริญญาตรีเหมือน ป้านางเอกพูด ถ้าเป็น FC ไม่พี่จะอ้อยจะไม่ขอเลือกคำว่าฝั่งหรือฝ่ายนะ ถามว่าดูทุกช่องไหมดูแล้วเอามาวิเคราะห์ จะไม่ค่อยไปคอมเมนต์ ให้ ทั้งสองฝ่ายเกิดความแตกแยก บางทีก็หมั่นไส้ ส่วนมากจะไปคอมเมนต์ในช่องของมาดามลาเต้ ภาษาอีสานก็แค่ ไม่เกินว่าบักห่ากินมึงเอ้ย มึงคิดได้แค่นั้นบ่อย่างช่องปู่มณีก็จัดเถอะปู่เพราะปู่เขากล้าจัดนะ เขามีดีของเขาแหละทั้งมาดามลาเต้ด้วย เขากล้าจัด แต่อย่างเราเนี่ยข้อกฎหมายเราไม่เก่งเราไม่แน่น เราจะไม่จัดขนาดนั้นแต่พี่อ้อยที่ออกมาพูดก็คือ เมื่อคืนดูในช่องพี่อนุวัฒน์จัดให้ พี่อนุวัฒน์บอกว่า YouTube สายลูกนอกจะเป็นสายลุงพล พี่อ้อยเป็นสายลุงพลพี่อ้อยเปิดตัวเลยว่าพี่อ้อยขอเป็นสายลุงพลป้าแตน แต่พี่อ้อยมาเห็นแล้วพี่น้องขัดแย้งกัน มันก็ไม่ต่างกับครอบครัวของพี่อ้อยสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่น้องของพี่อ้อยมีความแนวความคิดแตกแยกหรือ เห็นว่าตัวพี่อ้อยนี่เป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรนะ พี่อ้อยก็ ได้รู้แล้วก็พี่อ้อยก็แค่แตกออกมาก็คือไม่มีอะไรก็เก็บเอาความรู้สึกความนึกคิดของพี่น้องว่าโอ้ มันเป็นประเด็นแบบนั้นแบบนั้นพี่อ้อยก็จะ ถือว่าตัวเองเป็นคนโตเนาะจะไม่ไปอะไรกับพี่น้องหรอกเขาคิดได้แค่นั้นก็ปล่อยเขา ทีแรกป้าแตนกับลุงพลก็จะจัดทุกฉากทุกฉากก็คงมีคนเตือนนะดีแล้วที่สองคน ลุงพลป้าแตนน้องสองคนนี้เขา นิ่งซะ การนิ่งการไม่มีใครไปโต้ตอบกับมันนะ เชื่อไหมมันจะอกแตกตาย พูดง่ายๆก็เหมือนเราทะเลาะกับครอบครัวเราเนี่ยทะเลาะกับผัวเราเนี่ย เราจะพูดเราอยากชี้แจงอยาก อธิบายให้เขาฟังหลายๆอย่างมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ในเมื่อเขาไม่คุยกับเรา เราบ่นอยู่คนเดียวเราก็จะอกแตกตาย ก็เหมือนน้องน่ะ ตั้งฉายาให้มันอะไรแล้วก็จำไม่ได้เวรกรรมกู กรูไม่กลับน้องกรูไม่กลับแล้ว พี่อ้อยจะไม่เอาศักดิ์ศรีถ้าสมมุติว่าเขามา จ้างทำคอนเทนต์ด่า พี่น้องของตัวเอง พี่อ้อยไม่เอาเงินอยากได้ไหมอยากได้มาก เงินสำคัญกันในชีวิตไหมสำคัญมาก แต่พี่อ้อยจะไม่เอาเงินมาขายพี่ขายน้อง ถึงจะรู้ว่า พี่น้องเป็นไปมายังไงก็พูดบ้างไม่ใช่ว่าไม่พูดพูดแต่อย่าไปพูดลึกๆยังไงพี่น้องมันก็ตัดกันไม่ขาดนะ ยังไงพี่น้องก็ตัดกันไม่ขาดพี่อ้อยคิดอย่างนี้นะ บางครั้งเราอาจจะได้อาศัยเขาหรือไม่ได้อาศัยเขาไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆถ้าเขาเดือดร้อนมา เราเป็นพี่คนโตเราต้องเป็นที่พึ่งของน้องๆให้ได้ พี่อ้อยคิดแค่นั้น นี่แหละเหตุผลทำไมพี่อ้อยเป็นคนที่ทิ้งคนเบื้องหลังไม่ได้ทั้งที่ใจอยากจะขาดอยากจะไปบางทีไม่สบายใจพูดใครพูดไม่ถูกหูพี่อ้อยอยากจะไปมาก แต่ถ้าพี่อ้อยไป เหมือนณตอนนี้จิตใจ มันไม่อยากอยู่ แต่หันเราต้องหันหลังกลับไปดูก่อนว่าคนข้างหลังเราเป็นยังไงก่อน เราไปเราจะทิ้งภาระให้เขาไหมเราไปเขาจะเดือดร้อนไหมนั่นแหละคือนิสัยของพี่อ้อยคือ ไปแล้วยังไงมันก็มีพ้นตัวเอง มันก็ต้องกลับมาอยู่ดี ถามว่าการไปในที่นี้ไม่ใช่ไปในการตัดขาด ไปเพื่อปลดปล่อย อารมณ์ในช่วงตัวเองที่ไม่สบายใจเพื่อนๆเป็นไหม อยากจะไปแบบชิลๆ พี่อ้อยเคยพูดกับตัวเองเสมอว่าทำไมกูไม่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวบ้างวะ ทำเหมือนคนอื่น ทำเหมือนคนอื่นที่เขาทำได้ ทำไมพี่อ้อยทำไม่ได้ พี่อ้อยถามใจว่ากูห่วงเลยนักหนา เหมือนกรรมเวร พี่อ้อยมาดูหมอดูไม่ใช่มาดูเนาะเปิดเข้าไปเห็นเขาดูคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นอย่างที่เขาพูด ว่าชาติที่แล้วเราเป็นใครอะไรมายังไง กรรมเก่าเรามีแบบไหน พี่อ้อยดูแล้วมันเป๊ะว่ะ ชาติที่แล้วคนเกิดวันอาทิตย์เป็นผู้นำ เป็นกษัตริย์ จะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ชาติที่แล้วคือเราเป็นผู้นำคน เกิดมาชาตินี้เราถึงต้องมารับกรรมว่า เราก็เป็นผู้นำแต่ผู้นำในด้านชาตินี้เหมือนผู้นำเหมือน ถ้าจะให้พูดเหมือนขี้ข้าคนบริวารของตัวเอง เป็นคนที่ตัดขาดใครไม่ได้สักคน ก็ยังมีห่วง ถ้ากูไปเขาจะอยู่ไงเขาจะกินไงลูกหลานกูจะเป็นไงพี่น้องกูจะเป็นยังไง เอาจริงนะ ถ้าบั้นปลายยังชีวิตยังมีเหลืออยู่อะถ้าเลย60ได้ ขอบวช หนึ่งการที่จะไปบวชได้ก็คือลูกหลาน ตอนนี้พี่น้องไม่ห่วงแล้วล่ะ เอาลูกหลานนะเอาลูกของตัวเองแล้วก็หลานตัวเองเนี่ยให้เขามีอยู่มีกิน แล้วไม่มีหนี้สิน พี่อ้อยจะขอบวช คลิปนี้10 นาทีแล้ว พี่อ้อยขอลงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยต่อคลิปต่อไปจ้า สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อน